สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับทุกคนทุกคนไม่เจอกันนานคิดถึงกันบ้างไหมครับผมทำยำมะม่วงแล้วก็มีมะนาวมีอะไรมีพริกนะครับผมมีหอมแดงนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง The PONDHUB นะครับเราจะมาทำ มะม่วง มีน้ำปลามี มีมีทุกอย่างมี
เป็นไงทุกคนคิดถึงกันดีใช่ไหมวันนี้
นี่เอ้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กับช่อง
The PONDHUB
เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อยู่กับรายการ
ไหน ทำทำไม
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วพี่เฟิร์ส
เป็น อี พี ที่สามแล้วครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยำมะม่วงกันนะครับ
ลุกไป
แล้วก็ วันนี้พี่จะบอกอะไรสักอย่างก็คือ อี พี ที่ผ่านมาคือเราเถื่อนกันมากเลยนะครับผมเถื่อนกันพอสมควรเลยเดี๋ยววันนี้เราจะลดคำหยาบด้วยการใครพูดคำหยาบนะครับเราจะ กินพริกคนละหนึ่งเม็ด อาจจะดีขึ้นนะครับผม
ถ้าเป็นเมืองกูนี่ได้ปะ
มึงกูนี่ได้
อ๋อเมืองกูนี่ได้
แต่ถ้าเป็นพวกคำด่าอะไรอย่างนี้แบบไอ้เหี้ยไอ้ อย่างนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรารู้แล้วว่าจะทำอะไรกันเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับผม
อ่ะไป พี่ หอมแดงปากกถั่วลิสง อายุมาโต ให้รสอูมามิอ่ะปลาร้าน้ำปลาพี่บอล น้ำยำ ยั่วๆจ้า วิธีการทำของกู
เราจะเริ่มจากการเอามะม่วงปอกเปลือกนะครับ อืม ต่อจากที่รอพี่เฟิร์สเขาปอกมะม่วงอยู่เดี๋ยวเรามาปอกหอมกันดีกว่า จากที่พี่ปอนได้ไปเตรียม หอมเตรียมพริกมาแล้วนะครับแล้วก็จากนี้รอพี่เฟิร์สเขา
ซอย
ซอยมะม่วง เรื่องซอยนี่พี่เฟิร์สถนัดซอยทุกวี่ทุกวันเลย
อ๋อซอยมะม่วง
ใช่ซอยมะม่วง
โอเค
ผมก็ซอยเป็นนะครับซอยทุกวันเหมือนกัน
ซอยมะม่วง
ซอยขา วิ่งออกจ็อกกิ้งออกกำลังกายทุกวันไปเรื่อยเออพี่เฟิร์สมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับมีดจะเล่าให้น้องๆฟังบ้างครับ
ประสบการณ์เกี่ยวกับมีดเหรอ วันนั้นเลย ทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้แหละอยู่ดีรีบรีบมากรีบเกิน
รีบไปไหนเนี่ย นัดสาวไว้ปะเราอ่ะ
ทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้แหละพวกผลไม้อะแล้ว
อ่า
มัน ประมาท สับมือ
มะม่วงมีดีๆไม่สับไปสับมือ
เออสับมือเลือดออกเลย
ออกดิ
<laughs> ใคร
คนไม่ใช่หุ่นยนต์ไอสัตว์ อ๋อคำหยาบเหรอใครพูดคำหยาบนะครับเราจะ กินพริกคนละหนึ่งเม็ด
เป็นไงอุ้ย ซึ้งเลยเหรอมีดบาดอ่ะ
ฮะ เออกูตั้งใจฟังมึงเล่ามา
ใช่เหรอวะ
แม่งสงสารนี่
กูโคตรภูมิใจเลยเพื่อน
เกือบจะหลุดแล้วไอ้แก
<laughs> โคตรภูมิใจเลยเพื่อนสุดยอดละเพื่อนรักกูจริงๆเลย
ไม่มีอะไรจะพูดเลยอะ
เจอไปหนึ่งเม็ด
จากนี้คงจะกลายเป็นคนเรียบร้อยไปเลยนะฮะวันก่อนไปโรงเรียนก็โดนตั้งหลายเม็ด
อ๋อโดนพริก
ยาพารา นี่พริกยัดยาบ้า <laughs> น้องๆหนูๆก็จำไว้นะครับการเป็นคนดีมันดีต่อตัวเรามากนะครับผม
อืมอุ้ยทำไมคลิปนี้ดูแบบมีสาระจังวะ
มีสาระครับผมว่าโดนไปสองสามเม็ดก็ <laughs> เดี๋ยวก็รู้
คลิปนี้ดูมีสาระนะ
อ๋อสาระไอเดีย
สาระเลวไอ้สัตว์
ใครพูดคำหยาบนะครับเราจะ กินพริกคนละหนึ่งเม็ด
เนื้อที่สองผ่านไป ชิวๆหืม
เฮ้ย กูว่าเฉาะแบบนี้มันธรรมดาไปวะ
เฉาะยังไงวะ
เฉาะยังไงให้โดนช้อนวะ เดี๋ยวมึงดูกู ซึ่งนี่ก็คือ
วิ่ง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 
เครื่องที่เราเตรียมไว้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนการยำนะครับผม
ยำนี่ต้องใช้มีดไหม
ไม่ใช่ คนละยำและ
อ๋อ
ยำใช้มีด
หมายถึงสับมะม่วงใช่
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน
ใช้เขียงไหม ใช้เขียงไหม
ใช้แต่เราทำเสร็จหมดแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อไงเริ่มได้เลยนะครับผม ใส่หอมกับพริกลงไปนะฮะ ปลาร้านะครับ เธอชอบกินไหม อี พี แล้วเป็นไง
สุดยอดเลย นัวจัดจัด
ว่าใส่ไปสักช้อนหนึ่ง
อืม
อันนี้จะเป็นน้ำยำที่เป็น น้ำเชื่อมมะนาวอะไรที่ทำมาแล้วนะครับปรุงมาแล้ว ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปสักสองช้อนก่อนนะครับไป ในมะม่วงของเราลงไปนะฮะ ต่อไปเราทำกัน
คุก คุก
ที่มึงเข้าออกบ่อยๆอะ
นั่นมันคุก ผมไม่เคยเข้าคุกหรอก
ที่เป็นเชฟอะครับ
นั่นมันคุก ที่เป็นไก่ปะครับ
น้ำมันกุ๊กกุ๊ก พี่เบิร์ดกินเผ็ดเผ็ดเผ็ดไหมครับ
กินอะไรนะ
กินเผ็ดไหมครับ
อ๋อกินครับ
กินเผ็ดนะใส่หมดเลยนะ
ที่ลองกับก้าปะครับ
น้ำมันเป็ดครับ ใส่พริกไปสองช้อนนะครับการคลุกกิ้งให้เข้ากันนะครับผม น้ำปลาต้องใช้ไหมอะทีมงาน
ใช้แหละ
โอเค
เป็นไหมเหรอ
ถามทุกคลิปเลยทำให้เราดูโง่ทุกคลิปเลยใช่โง่จริงอะนะ ประกอบของเรานะครับผมใส่ไปหมดเลย อืม อืมเฟิร์ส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 หมอยล่วง พามก็เสร็จไปแล้วนะครับผมกับยำมะม่วงปลากรอบคลิปที่แล้วมีคนว่าพี่ปอนบอกแกล้งพี่เฟิร์สเยอะชิบหายเลย
ใช่ผมโดนแกล้ง
เราเตรียมกันมาไง
ไม่มันไม่ได้เตรียม
ลาออก
อ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
อ่า
เป็นไงบ้าง
กรอบมาก
ไม่รสชาติยำสิ
อืม มี มีเปรี้ยว มีเค็มมีหวานมีเผ็ด
ลงตัวไหม
ลงตัว
อืม สัมผัสแรกที่โดนเลยก็คือ
ไม่ได้รสอะไรเลยลิ้นชาหมดละ
ถ้าลิ้นชาหมดแล้วกินพริกมาสามสิบเม็ดไอ้เหี้ย เออจะจบรายการอยู่แล้วอ่ะกินอันนี้ให้พริกแห้ง โอเคนะครับ
โอเคแล้วครับ
ถือว่าอร่อย ถือว่าอร่อยเลยใครจะทำตามก็ไปทำตามได้นะครับผม
สุดนี้
มือสั่นด้วย
อ๋อเผ็ด
ใช่ ใช่
<laughs> มีอะไรจะคุยกับ ทางบ้านไหมครับ
อ๋อสำหรับว่าใครอยากจะให้ทำอะไรอีกนะครับผมรบกวนคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ
เม้นเถอะไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
อืมใช่ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมใต้คอมเมนต์
ให้ทำอะไร ไม่ใช่บอกให้ไปโดดตึกนี้ไม่ได้ล่ะ
ไม่ของกินของกิน
อ๋อของกิน
ก็โอเคครับถือว่า เป็นที่พึงพอใจกับเมนูในวันนี้ยำมะม่วงปลากรอบสามรสนะครับผมกับรายการทำทำไม ก็ใครชอบ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe
กดแชร์กดกระดิ่ง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้
ลาไป
ลาไปก่อนนะครับ
Ay, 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 ay.